สวัสดีจ้า หาเดินเล่น <laughs> วันนี้ว่าจะไปเกี่ยวข้าว นาตัวเองเกี่ยวข้าวเหนียว แฟนยังไม่ให้ไป เพราะว่าไปคนเดียว แล้วก็มีข่าวร้ายมาบอกด้วยวันนี้ มีข่าวร้ายจะมาคุย เมื่อวานนี้ มันมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิต เขาไปรับจ้างมัดข้าวเนาะ แล้วแดดมันร้อนด้วยเมื่อวาน แกเสียชีวิตอยู่กลางนา คนเดียวเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นลมอ่ะ แกนอนนิ่งไปเลย แล้วเจ้าของนาเขาเห็นว่าแกยังไม่ขึ้นมาสักที เขาก็เลยเดินลงไปดู นอนเหยียดยาวอยู่ เหมือนกับช็อกไปเลยเนี่ย เมื่อวานนี้ร้อนจริงๆนะ เมื่อวานเนี่ย ร้อนมากเลยล่ะ เขาเสียเมื่อตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามมั้ง ร่วมกตัญญูไปเอาเขาขึ้นมาจนค่ำแล้วล่ะ ทุ่มสองทุ่มนี่แหละ เอาขึ้นมาจัดงาน วันนี้ก็เลยไม่มีใครมาเฝ้าเถียง ก็เลยไม่ได้ไปเกี่ยวข้าว ทีแรกกะว่า จะไปเกี่ยวข้าววันนี้ ถ้าไม่มีใครเฝ้าก็ลูกชายอยู่คนนึงก็ว่าจะให้ลูกชายมาเฝ้า แล้วแฟนไม่ให้ไป ไปคนเดียวน่ะ กลัวไปเป็นลมตายเหมือนเขาเนี่ยแหละมั้ง ก็เลยกะว่าเออไปวันนี้ซะไปเปิดนาเนาะ แฟนว่าเดี๋ยวไปเกี่ยวพร้อมกันพรุ่งนี้ วันนี้แกก็ไปช่วยลุงเกี่ยวข้าวไป เอ้ย ไปสีข้าว แกสีข้าวอยู่เนี่ย อยู่ข้างๆเนี่ย แล้วก็เมื่อเช้าก็ไปมัด ไปช่วยพ่อมัดข้าวได้สามร้อยฟ่อนมั้ง แล้วก็สายมาก็ขึ้นมากินข้าว แล้วก็ลงไปช่วยลุงสีข้าวอีก แล้วพรุ่งนี้ถึงจะไปเกี่ยว วันนี้ก็เลยได้นั่งอยู่เถียง ไม่ได้ไปไหน ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอ่ะ ไม่ได้ปลูกอะไรเลยปีนี้ เขาไม่ไถให้ เพราะว่าตรงเนี้ย เขาจะถมที่ไง ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย ผมยาวไปถึงถนนเนาะ นี่ก็ปลูกพริกเอาไว้ <laughs> หน่อยนึง เอาไว้เผื่อไว้เก็บกิน ไม่รู้จะทันได้เป็นเม็ดหรือเปล่านะ เขาไม่ถมที่ใส่ก่อนเนาะ ความจริงว่าจะไม่ปลูกหรอกตรงนี้น่ะ พ่อเขาเอามาปลูก นี่ก็ไปถอนเอากระชายมา เอาแช่น้ำไว้ก่อน เอาแช่น้ำไว้ก่อนเนี่ย ไงกำลังเป็นหัวเลย แช่น้ำไว้แล้วก็เดี๋ยวจะมาหักหัก ออกแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเง่าเขาตรงเนี้ยตรงเนี้ยตัดใบออกตัดเง่าออก แล้วก็เอาไปใส่ดินไปเสียบดินไว้ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่ กระชายนี่ซื้อมาจากตลาดนั้น กินหัวมันแบบนี้ไปแล้วก็เหลือเง่ามันใช่ไหมล่ะก็ไปฝังดินไว้มันก็แตกขึ้นมาเนี่ยเต็มเลย แช่น้ำให้มันดินมันหลุดออก แล้วเดี๋ยวจะมา หักเอาหัวมัน แช่ไว้ก่อนเดี๋ยวมาสะบัดสะบัดออก ปลาวิ่ง เอ้ย เมื่อวานนี้ก็ถอน เอาผักสะแงะมาแต่นายังไม่ได้เอาปลูกเลยเนี่ย เต็มเลยที่นาตอนเก็บไม่ได้ถ่ายให้ดู ผักสะแงะว่าจะเอาไปปลูกดูเนี่ย ถ้าดินมันเปียกอยู่มันก็เป็น มันก็ มีให้กินอยู่ไว้แกงใส่หน่อไม้ เต็มทุ่งนาเลยแหละ ขนาดเนี้ยกำลังหอมแต่ไปนั่งในทุ่งนานะได้กลิ่นมากๆเข้าเหม็นจะเป็นลม แต่เอามาแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆไหม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะฝากว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผู้สาวบ้านๆสะใภ้ภูไท channel ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย